สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินเล่นรอบๆวงเวียนใหญ่ค่ะ นี่คือห้างสรรพสินค้าแพลตฟอร์มค่ะ ข้างในก็จะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็มีภัตตาคาร มีร้านอาหาร ด้านบนก็จะเป็นสถานที่เรียนกวดวิชาหลายๆสำนักเลยค่ะ ด้านหน้านี้ก็มีร้านไอติม Dairy Queen นะคะ ขวามือก็มีสตาร์บัคค่ะ และหัวมุมทางขึ้นลานจอดรถนี้ก็จะเป็นบริเวณของศาลเจ้าที่ค่ะ ตึกใหญ่ๆหลายแห่งในกรุงเทพก็จะมีศาลเจ้าที่คล้ายๆแบบนี้ ตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้างนะคะ มีนกพิราบสีดำมานอนพักผ่อนอยู่ค่ะ ไม่ทราบว่าป่วยหรือเปล่าด้วยนะคะ มาหลายครั้งก็ไม่เคยเจอนะคะ เพิ่งมาเจอวันนี้ค่ะ ก็ไม่รบกวนเขานะคะ ให้เขาอยู่ตามสบายค่ะ ภายในศาลก็จะมีคาถาบูชาศาลนะคะ เป็นศาลเจ้าที่ของที่นี่ แล้วด้านล่างก็จะมีเหมือนตากับยายเฝ้าศาลอยู่นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็มีบางคนมานั่งพักผ่อนนะ เป็นบางวันนะคะ ก็เป็นที่นั่งยองๆพักผ่อนได้ รอคนรอญาติ รอเพื่อนก็ได้ค่ะ ห้างแห่งนี้ด้านบนจะเป็นโรงเรียนสอนกวดวิชาสารพัดโรงเรียนนะคะ ชั้นบนก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครก็อยู่บนบนห้างนี้ก็มีค่ะ ชามละสิบห้าบาทนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเก่าแก่ ที่เปิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อหลายสิบปีก่อนชามละห้าบาท แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นสิบห้าบาท แต่สิบห้าบาทนี่คือยังไม่รวมแวตนะคะ รวมแวตแล้วก็จะราวๆสิบห้าบาทกว่าๆค่ะ ราบตัวนี้หน้าตาเหมือนไก่นะคะ มีตาสีแดงสวยงาม ปากสีดำค่ะ แต่ท่าทางเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะนั่งนิ่งๆเกินผิดปกตินกไป เพราะปกตินกพิราบก็จะเดินไปเดินมา จิกนู่นจิกนี่ค่ะ ถ้านั่งนิ่งๆอยู่แบบนี้ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะป่วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นที่ตั้งศาลนะคะ ก็จะสวยงามค่ะ ขนาดใหญ่พอสมควรค่ะ เรียกว่าคนเข้าไปนั่งนั่งนอนนอนได้หลายคนเลยค่ะตรงนี้ แล้ววันนี้พี่ก็มาวนเวียนอยู่ที่ละแวกวงเวียนใหญ่นะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เดินมาได้ค่ะ เดินลงรถเมล์แล้วก็เดินมาที่ห้างนี้ได้นะคะ ต้องนั่งรถเมล์สายยี่สิบมาจากบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ เลี้ยวเข้าไปตรงข้างๆเนี่ย ข้างๆศาลจะเป็นลานจอดรถข้างในค่ะ มีหลายชั้นค่ะ สามารถจอดได้หลายคัน แล้วก็จอดฟรีได้สามชั่วโมงแรกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยววงเวียนใหญ่มาเดินเล่น มาเดินรับประทานอาหารแถวๆนี้ก็จอดรถที่ห้างแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ เมื่อจอดรถแล้วพี่ก็เดินออกมานะคะเพื่อที่จะ
เราจะขึ้นสะพานลอยอันนี้
เดินรอบๆวงเวียนใหญ่นะคะ
ถ้ามันติด
อ่ะ
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่
โบราณสถานไม่ให้ไหว้ก็
สามารถเดินได้รอบเลยโดยขึ้นสะพานลอย วงเวียนใหญ่จะเป็นถนนสี่สายมาตัดกันตรงกลางจะเป็นวงเวียน ทุกๆถนนที่แยกออกไปจะมีสะพานลอย เป็นวงกลมรอบวงเวียนใหญ่เลยค่ะ วันนี้พี่ก็มาขึ้นสะพานลอยนะคะ เพื่อที่จะมาชมวงเวียนใหญ่แล้วก็มาทำวิดีโอเทป ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากค่ะ มาจอดรถแล้วก็ซื้อของที่ห้างแพลตฟอร์ม สมัยก่อนนี้ก็มาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตรงมุมถนนด้านโน้นที่พี่ชี้นะคะ เป็นห้างเมอรี่คิงเก่าค่ะ ห้างเมอรี่คิงก็ยังไม่มีการทำธุรกิจอะไรนะคะ เป็นห้างที่ปิดไว้ เพราะว่าห้างเลิกกิจการไปหลายปีแล้วค่ะ ตรงที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นถนนลาดหญ้าค่ะ หัวถนนลาดหญ้านะคะ ถนนลาดหญ้านี้ขับรถตรงไปทางด้านหลังนะคะ จะไปชนกับโรงพยาบาลตากสินค่ะ แล้วเลี้ยวขวาตรงมุมสุดของโรงพยาบาลตากสินจะไปถึงห้างไอคอนสยามได้นะคะ แล้วพี่ก็เดินขึ้นสะพานลอยนะคะ สะพานลอยนี้จะข้ามถนน ถนนที่อยู่ด้านล่างคือถนนลาดหญ้าค่ะ นี่เป็นสะพานลอยแรกที่ข้ามนะคะ มาจากการเดินออกมาจากห้างแพลตฟอร์มนะคะ เราก็จะมาข้ามถนนเพื่อที่จะไปอีกสะพานลอยหนึ่งค่ะ เราก็จะมองเห็นวงเวียนใหญ่นะคะ ตรงนี้สะพานลอยก็จะเป็นสะพานลอยเหล็กค่ะ โครงสร้างเป็นเหล็กแข็งแรงค่ะ มีน้ำขังนิดนึงนะคะ ช่วงที่มาทำวิดีโอนี้เป็นหน้าฝนค่ะ พฤษภาคม เห็นคนยืนเยอะๆไหมคะ คนยืนรอเข้าร้านทองค่ะ ช่วงนี้หลายคนก็นิยมที่จะออมทองนะคะ พี่ก็ไม่เข้าใจระบบเขาเหมือนกันนะคะ มีระบบการออมทองเพื่อที่จะเก็บออมเงินเพื่อซื้อทองนะคะ ก็มีคนยืนรอร้านทองเยอะอยู่ ตรงนี้เราอยู่ด้านหัวม้าแล้วนะคะ หัวม้าพระเจ้าตาก เรื่องราวในวันนี้ก็คือจะพาเดินชมรอบวงเวียนใหญ่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ปกติวันเสาร์อาทิตย์พี่ก็จะทำงานทั้งเช้าและเย็นนะคะ แต่พอมีโรคระบาด ตอนนี้ก็ปิดทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ตอนเย็นค่ะ ก็เลยมีเวลามากขึ้น เพราะเปิดไปคนก็ไม่เยอะค่ะ ก็เลยปิดไปเลย ช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์พี่ก็จะทุกวันก็จะออกนอกบ้านนะคะ ออกมาพักผ่อนข้างนอกค่ะ ด้านซ้ายก็จะเป็นร้านขายกระเป๋านะคะ ขายรองเท้า ขายเสื้อผ้า รอบๆวงเวียนใหญ่ก็จะมีทัศนียภาพประมาณนี้มานานแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าห้างเมอรี่คิงนะคะ มีขายถ้วยชาม เขาก็ขายมาก่อนที่จะมีโรคระบาดอีกนะคะ ก็ยังขายอยู่ค่ะ มีชามตราไก่นะคะ มีมอเตอร์ไซค์จอดนะคะ จะเป็นขายเข็มขัดบ้างอะไรบ้าง นี่ก็ท้องฟ้าชักจะครึ้มๆแล้วนะคะ ก็ยังมองเห็นพระเจ้าตากอยู่นะคะ ต้นไม้ริมๆข้างทางก็จะมีปลูกต้นเดฟ อยู่เกาะอยู่บนต้นไม้ ยืนต้นนะคะ บนถนนไม่ค่อยมีรถมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าติดไฟแดงอยู่อีกฟากหนึ่งค่ะ รถก็ยังไม่มานะคะ นี่ก็คือวงเวียนใหญ่นะคะ หรือวงเวียนพระเจ้าตาก รถแท็กซี่ช่วงนี้ก็บ่นกันนะคะ ไม่ค่อยมีลูกค้าละค่ะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเช่นเดียวกัน ธุรกิจอะไรก็เงียบไปหมดเลยนะคะ นี่ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ ปกติก็จะมีคนเดินพลุกพล่านไปหมดนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายปีนะคะ ช่วงเดือนธันวา ตอนนี้พี่ก็เดินมาถึงสะพานลอยอีกสะพานลอยหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายแบ่งพื้นที่ระหว่างเขตธนบุรีแล้วก็เขตคลองสาน เป็นพื้นที่ของกทมนะคะ ไม่ใช่พื้นที่ของตำรวจนะคะ พื้นที่ของตำรวจกับพื้นที่ของกทมนี่ก็จะคนละอย่างกันนะคะ อย่างเส้นแบ่งพื้นที่เขตนี่ก็จะเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนบ้าน งานเกี่ยวกับการอยู่อาศัย ในพื้นที่เขตนั้นๆนะคะ ตรงนี้ก็คือประตูห้างเมอรี่คิงนะคะ มีใครเคยมาเดินบ้างคะห้างนี้ รู้สึกว่าพี่ก็ยังไม่เคยมาเดินนะคะ สมัยก่อนนี้เหมือนเขาให้จอดรถได้นะคะ เคยเข้าไปจอดรถแต่ว่าหลังจากนั้นก็จอดไม่ได้แล้วค่ะ เขาปิดเอาไว้นะคะ ขึ้นมาบนสะพานลอยก็จะแลเงียบๆนะคะ เป็นเดือนที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างจะมากอยู่นะคะ ยังเงียบอยู่เลยนะคะ รถราก็ยังน้อยอยู่ ก็เดินขึ้นมานะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนตากสินนะคะ ถนนตากสินนี่วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ก็จะชนกับถนนสุขสวัสดิ์ ไปสุดทางก็จะไปป้อมพระจุลจอมเกล้านะคะ ไปบริเวณนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือ มีร้านอาหารริมทะเลน่านั่งอยู่หลายร้านด้วยกันนะคะ มีร้านของราชนาวีสโมสรด้วย ตอนนี้ก็มองดูวิวทิวทัศน์ของวงเวียนใหญ่ไปก่อนนะคะ วงเวียนใหญ่ก็จะมีถนนสี่เส้นมาตัดกันนะคะ พูดง่ายๆก็จะเป็นสี่แยกนะคะ สี่แยกใหญ่ แล้วก็จะมีวงเวียนใหญ่อยู่ตรงกลางค่ะ เวลาเราจะเลี้ยวไปแยกไหนเราก็วนรอบวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่บนหัวถนนตากสินค่ะ ด้านขวามือตอนนี้จะเป็นเมอรี่คิงเก่านะคะ ถ้ามองไปด้านหน้าฝั่งนู้นนะคะ อีกฝั่งถนนหนึ่งจะเป็นหัวถนนประชาธิปกค่ะ ขวามือจะเป็นหัวถนนลาดหญ้าและซ้ายมือจะเป็นหัวถนนอินทรพิทักษ์ค่ะ ถนนอินทรพิทักษ์นี่จะไปชนกับถนนเพชรเกษมนะคะ สะพานลอยนี้ตั้งอยู่บนถนนตากสินนะคะมองเห็นร้านสูทซาร่าค่ะ สมัยก่อนผู้คนก็ตัดสูทกันมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปกันเยอะขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมมองจากถนนตากสินมองไปรอบๆถ้าต้องการไปไอคอนสยามนะคะเลี้ยวขวาเข้าถนนลาดหญ้าขับไปสุดเลยแล้วเลี้ยวขวาอีกทีค่ะ เดินลงสะพานลอยนี้ไปเรื่อยๆก็จะถึงบริเวณด้าน หางม้าพระเจ้าตากนะคะ ตรงบริเวณหางม้านั่นแหละจะมีอุโมงค์ลอดใต้ดินไปที่วงเวียนใหญ่ตรงกลางได้ค่ะพอลงสะพานลอยมาก็จะเห็นเส้นแบ่งเขตพื้นที่ของตำรวจบางยี่เรือชนกับโรงพักบุปผารามนะคะ ก็จะแบ่งแยกเขตรับผิดชอบกันถ้ามีเรื่องฝั่งขวาก็จะเป็นไปแจ้งความที่โรงพักบุปผาราม ถ้าฝั่งซ้ายเราก็ไปแจ้งความที่สน.บางยี่เรือค่ะ ดูให้ดีนะคะว่าจะไปแจ้งความฝั่งไหน <laughs> แจ้งความผิดก็ต้องไป ไปอีกโรงพักหนึ่งนะคะเสียเวลาไปอีกนะคะ ถ้าบริเวณทางร่วมทางแยกก็จะมีเสาไฟส่องสว่าง สูงๆแบบนี้นะคะแทบทุกทางแยกค่ะ ตรงด้านนี้จะเป็นโรงรับจำนำนะคะมีศาลพระพรหมด้วยค่ะ โรงรับจำนำนี้ก็ปิดอยู่นะคะตอนนี้ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะที่มาถ่ายทำวิดีโอนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นฤดูฝนพอดีค่ะ ฝนตกแทบทุกวัน ร่องรอยของฝนตกอยู่บนแท่นบูชานี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะแฉะเลยนี่คือฝนตกเมื่อคืนนะคะ อันนี้จะเป็นศาลพระพรหมค่ะหน้าโรงรับจำนำค่ะ จากถนนตากสินมาถนนอินทรพิทักษ์จะมีกล่องอุโมงค์นะคะกล่องขวามือนี่แหละค่ะจะเป็นกล่องที่เราจะมุดลงไปใต้ดิน แล้วลงบันไดไปโผล่ที่พระเจ้าตากเลยนะคะ เราสามารถเดินจากกล่องตรงนี้ลอดใต้ดินไปนะคะ แล้วก็ไปโผล่ที่กลางวงเวียนใหญ่เลยค่ะสามารถไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ช่วงเวลาเย็นๆนะคะจะมีคนเดินข้ามไป โดยเข้าอุโมงค์ลอดนี้แหละค่ะ แล้วก็ลอดไป ถึงกลางวงเวียนใหญ่แล้วก็ไปออกกำลังกายค่ะไปเดินไปวิ่ง ออกกำลังกายเป็นกลุ่มใหญ่เลยค่ะแต่ว่าวันนี้ปิดนะคะ ก็มีป้ายเขียนไว้นะคะว่าเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาก็จะเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เสียดายจังเลยวันนั้นที่ไปก็ตั้งใจจะลงอุโมงค์นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งพี่ก็ได้ไปลงอุโมงค์นี้แล้วก็ทำวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปกดชมดูได้นะคะในวิดีโอ ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ และแล้วก็เดินรอบวงเวียนใหญ่มาถึงบริเวณธนาคารออมสินค่ะ ธนาคารออมสินวันนี้ก็ปิดทำการนะคะ ก็ไม่แปลกวันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าป้ายปิดไว้ตั้งแต่วันธรรมดาแล้วนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าวันธรรมดาก็ปิดทำการเช่นเดียวกัน เป็นการแพร่ระบาดของไวรัสนะคะ วันธรรมดาก็ปิดวันเสาร์อาทิตย์ก็ปิดนะคะ ซึ่งปกติไม่เคยเห็นธนาคารปิดนะคะ เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดก็ธนาคารแถวบ้านพี่ก็ปิดนะคะ กสิกรไทยก็ปิดเช่นเดียวกันค่ะ บางสาขาค่ะ เวลาจะไปธนาคารไหนก็ต้องเช็คก่อนว่าเขาปิดหรือเปล่านะคะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดินถัดจากกล่องอุโมงค์ทางลอดใต้ดินมาสักครู่หนึ่งก็จะเห็นร้านรับซื้อเศษทองนาคเงิน หลายๆร้านเรียงรายเลยนะคะ แล้วก็มีร้านรับซื้อกระเพาะปลาเก่า รับซื้อของเก่า ทุกชนิดค่ะ ร้านนี้ก็จะรับซื้อของเก่าโบราณนะคะ รับเช่าพระ รับซื้อกระเพาะปลาเก่า โสมเกาหลี ของเก่าทุกชนิด ตรงนี้เป็นหัวถนนอินทรพิทักษ์ที่จะมุ่งไปสู่ถนนเพชรเกษมนะคะ
แป๊บนึงพ่อ
มีป้ายบอกทางไปสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ด้วยค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงถนนอินทรพิทักษ์นะคะ จะเลี้ยวไปที่สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ สำนักงานเขตธนบุรี และถนนอินทรพิทักษ์ก็ยังวิ่งไปถึงสถานีตำรวจบางยี่เรือและสน.ตลาดพลูด้วยนะคะ ถนนอินทรพิทักษ์นี่ละค่ะ ถ้าจะไปทานกุยช่ายตลาดพลูนะคะ เลี้ยวตรงไปนะคะ ไปถึงทางแยกแรกก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสามารถไปทานกุยช่ายตลาดพลูได้เลย
แล้วเราก็เดินข้ามไปเลยพ่อ
ต่อไปพี่ก็จะขึ้นสะพานลอยที่คร่อมอยู่บนถนนอินทรพิทักษ์นี้นะคะ วนรอบๆวงเวียนใหญ่เลยค่ะ เวลาขึ้นสะพานลอยก็จะมี
นะคะสามสิบ
เส้นขีดแบ่งกลางนะคะ ถ้าเราจะขึ้น
สามสาม สามห้าสามสิบห้าขั้น
หรือลงก็ตามนะคะ ให้เราชิดขวาค่ะ เดินชิดขวาไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะคะ ก็จะไม่ชนกันค่ะ ชิดขวาอย่างเดียว แล้วก็จับราวสะพานนะคะ และนี่ก็คือวิวทิวทัศน์ของถนนอินทรพิทักษ์ค่ะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บนสะพานลอยก็สะอาดดี แล้วก็มองไปที่วงเวียนใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เดินรอบๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเดินเที่ยวค่ะ ก็ผ่อนคลายได้เหมือนกัน ไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ วนอยู่รอบๆแถวๆบ้านนี้แหละ ถ้าเราขับรถไปทางถนนลาดหญ้านะคะสุดทางเนี่ยจะเป็น
เท้าหน้า แล้ว คนกลับบ้าน
ใกล้กับบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ของฝั่งธนบุรีค่ะ
ดินยังนะคนเดินมันสั่นนะห้าร้อย
เวลานี้ก็ยืนอยู่บนสะพานลอยนะคะ
อุ้ยตอนเด็กๆแม่กลัวมากเลยอะ
อยู่บนถนนอินทรพิทักษ์ค่ะ
ดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัย
ตอนเด็กๆที่เดินข้ามสะพานลอยนี่ขาสั่นเลยนะคะ
มันอาจจะมี
เดินสะพานลอยครั้งแรก
เพราะดูแล้วแบบ มันไม่น่าสั่น
ตอนนั้นอายุสิบขวบค่ะ อยู่ชั้นป สี่ ขึ้นสะพานลอยข้ามถนนครั้งแรก กับพ่อนะคะ พ่อเดินจูงมือไปนี่ขาสั่นตลอดทางเพราะกลัวมากค่ะ รู้สึกวิววิวนะคะ เหมือนใจจะสั่นด้วยค่ะ ผ่านมาแล้วตั้งสี่สิบกว่าปีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ เดินลงมาด้านตรงกับหางม้าพอดีนะคะ มองเห็นรถวิ่งวนรอบวงเวียนใหญ่ ทางเดินรอบวงเวียนใหญ่ก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ มีต้นเดฟปลูกอยู่ แล้วมีต้นกล้วยไม้สวยๆ ปลูกอยู่บนไม้ยืนต้นนะคะ รอบๆ สวยงามค่ะสดชื่นดีนะคะ
อ่าตรงนี้หน่อยพ่อ คลิปคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปอุโมงค์นะเดี๋ยวแม่จะไป
ใส่หน้ากากอนามัยนะคะตลอดเวลาเลยค่ะ ช่วงนี้ นับว่ากรุงเทพมหานครดูแลทัศนียภาพรอบวงเวียนใหญ่ได้ดีจริงๆนะคะ แม้กระทั่งวงเวียน ตรงกลางนั่นก็มี ผักกะหล่ำปลีปลูก แล้วก็มีต้นไม้สวยๆนะคะ ทั้งพืชไม้ประดับแล้วก็ไม้กินได้หลายอย่างเลยค่ะ ลอดอุโมงค์เข้าไปชมได้เลยค่ะ คงจะไม่ค่อยมีใครมีเวลาว่างที่จะมาเดินรอบวงเวียนใหญ่เหมือนพี่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ก็ หาที่ใกล้ๆบ้าน ก็ทำวิดีโอให้เพื่อนๆชมนะคะ ไม่ว่างก็ไม่ต้องมาค่ะ เปิดวิดีโอนี้ชมได้เลย ก็จะเห็นทัศนียภาพ รอบๆวงเวียนใหญ่ ที่สวยงาม โดยที่ไม่ต้องไปเองเลยนะคะ แต่ถ้าอยากไปเองก็ขับรถมาจอดที่ห้างแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ เป็นห้างที่เปิด ช่วงเวลากลางวันนะคะ บนห้างก็มีร้านนวดด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เมื่อก่อนที่สถานการณ์ปกติก็ขับรถมาจอดในห้าง รอเด็กๆก็ขึ้นไปเรียนพิเศษข้างบนห้างนะคะ เราก็มาเดินรอบๆนะคะ เดินไปเดินมานะคะ เพื่อออกกำลังกายด้วย ก็เห็นว่าวิวทิวทัศน์รอบๆสวยดีค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีต้นเดฟ ปลูกไว้นะคะ พันรอบๆก็จะมี เป็นใยมะพร้าวนะคะ เขาพันรอบๆต้นไม้แล้วก็ไปปลูกต้นกล้วยไม้ดอกสวยงามเลยค่ะ ดูแลดีจริงๆค่ะ มีทั้งสีเหลืองสีม่วงเห็นไหมคะ ต้นไม้นี่ก็เป็นฝีมือการดูแลของเจ้าหน้าที่ กรุงเทพมหานครค่ะ
เห็นชัดเลยเนี่ย
ก็มีรถขับผ่านไปผ่านมานะคะ ตลอดทั้งวันค่ะ วงเวียนใหญ่ แต่ถ้าหากว่ามีงานเทิดพระเกียรติ พระเจ้าตากสินมหาราชก็จะมีถนนบางสายที่ปิดนะคะ เท่าที่พี่เคยมาเที่ยวชมก็จะปิดแค่เส้นเดียวเองค่ะ คือถนนลาดหญ้า เพราะว่าถนนเส้นนั้นจะสั้นที่สุด แล้วก็ไม่ค่อยกระทบการเดินทางของประชาชนมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการเดินทางค่ะ เพราะว่ารอบๆรถก็ยังวิ่งวนรอบวงเวียนใหญ่ได้ตามปกติเลย ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆชมทัศนียภาพรอบๆวงเวียนใหญ่ไปด้วยกันนะคะ เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงธรรมชาติโดยตรงค่ะ ไม่กล้าใส่เพลงค่ะ กลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ออกจากห้างแพลตฟอร์มเราก็ข้ามถนนแรกเป็นถนนลาดหญ้าไปแล้วนะคะ ถัดมาอีกแยกหนึ่งก็จะเป็นถนนตากสิน ผ่านถนนตากสินไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไปสะพานลอยที่สาม เป็นสะพานลอยที่ข้ามถนนอินทรพิทักษ์ ถนนอินทรพิทักษ์ที่จะมุ่งไปสู่ถนนเพชรเกษมนะคะ ไปสู่เส้นทางสายใต้ของประเทศไทย ลำดับต่อไปก็จะไปข้ามสะพานลอยสุดท้ายนะคะ ทางด้านซ้ายมือนี้เป็นร้านธนบุรีศึกษานะคะ จะขายพวกเครื่องเขียนแบบเรียน หนังสือเรียน แล้วก็จะมีร้านขายพวกชุดนักเรียนนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยหลายร้านด้วยกันนะ ช่วงนี้ร้านขายเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะ ก็จะเงียบเหงาไปบ้าง เนื่องจากว่าเด็กๆนั่งเรียนออนไลน์กันที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์การเรียนหลายๆอย่าง แม้กระทั่งชุดนักเรียนก็ยังไม่ค่อยได้ใส่กันนะคะ ปกติร้านแถวนี้ไม่เงียบเหงาแล้วค่ะ ลูกค้าเยอะมาก มีป้ายระวังหมวกกันน็อกขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ร้านธนบุรีศึกษานะคะ หนังสือเรียนชั้นประถมมัธยมมีทุกรูปแบบค่ะ ปกติเขาก็จะมีวันหยุดเป็นบางวันนะคะ ถ้าอยากได้อุปกรณ์การเรียนนะคะ มีสารพัดแถวนี้หาซื้อได้แทบทุกอย่างค่ะ พอมีเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา บางร้านก็ เปิดทำการเป็นบางวันนะคะ จากที่เคยเปิดหลายวันก็ลดจำนวนวันที่เปิดทำการลง เพื่อให้เหมาะสมกับจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ ตรงนี้เป็นร้านถ่ายรูป ขยายรูปนะคะ แล้วก็ขายกรอบรูปต่างๆ ส่วนมากร้านที่อยู่รอบๆวงเวียนใหญ่จะเป็นร้านเก่าแก่แทบทั้งนั้นนะคะ ละแวกนี้ก็ยังมีโรงเรียนเสริมสวยนะคะ โรงเรียนสอนตัดเสื้อนิรันดร์รัตน์นะคะ มีโรงเรียนสอนตัดผม โรงเรียนเสริมสวยหลายแห่งด้วยกันนะคะตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วย
สองสามสี่ห้า
มีร้านขายเครื่องดนตรีขายกีตาร์เก่าแก่ก็มีนะคะ ร้านธนบุรีศึกษาก็มีสายกีตาร์ขายนะคะราคาไม่แพงด้วย
แปดเก้ายี่สิบยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสาม
ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ยุคปัจจุบันนี้นะคะ และโลกในยุคนี้ประเทศไทยยุคนี้ ร้านขายสินค้าทั่วไปที่วางสินค้าขายหน้าร้าน ก็จะค่อนข้างได้รับผลกระทบมากมายจากร้านขายสินค้าออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ โดยที่เราสามารถซื้อสินค้าออนไลน์ กดโทรศัพท์สั่งซื้อส่งตรงถึงบ้านเราไม่ต้องเดินช้อปปิ้งตามร้านค้าทั่วๆไป มีสินค้าหลากหลายที่เราสามารถซื้อได้ทางออนไลน์ทำให้ร้านค้าจำนวนมากได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงมากๆนะคะ ตรงนี้เป็นถนนประชาธิปกค่ะ รถที่จะเข้าเมืองมีน้อยนะคะ ช่วงเวลาบ่ายรถออกนอกเมืองจะมีมากกว่า ก็สะพานลอยนี้ก็จะเป็นสะพานลอยสุดท้ายที่ข้ามในวันนี้แล้วนะคะ
อืม
และเดี๋ยวพี่ก็จะเดินไปที่ห้างแพลตฟอร์ม ที่เดิมที่จอดรถเอาไว้ค่ะ ที่ห้างนี้ช่วงเวลานี้ก็จอดรถไม่ยากค่ะ
รถเจ้าของมาพอดี
มีที่จอดรถมากมายนะคะ บนลานจอดรถก็ยังมีร้านที่รับล้างอัดฉีดรถนะคะ เคลือบแก้วเคลือบสีรถให้บริการด้วยนะคะ ถ้าเราจะล้างรถเราก็ขึ้นไปล้างบนนั้นค่ะ จะเป็นป้ายวงเวียนใหญ่สำหรับท่านใดที่ไม่เคยมาวงเวียนใหญ่ วันนี้ก็เปิดวิดีโอเทปของพี่รับชมได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาเดินด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ แค่เปิดวิดีโอชมก็พอแล้ว มีกล้วยไม้สวยๆ ต้นเดฟสวยๆรอบๆ ให้ได้ชมนะคะ กทมดูแลใส่ปุ๋ยให้อาหารดีมากๆนะคะ ทั้งดอกทั้งใบ สมบูรณ์มากๆ สดใสแข็งแรงค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ต้นเดฟ อวบน้ำชุ่มชื้นมากค่ะ การที่สี่แยกเป็นวงเวียนนี้ก็จะดีหลายประการนะคะ ถ้าหากว่าเราลืมเลี้ยวถนนใดเราก็ขับรถวนไปก่อนค่ะ วนจนถึงถนนที่เราต้องการเลี้ยวแล้วเราก็ค่อยเลี้ยวนะคะ ซ้ายมือนี่ก็เป็นถนนลาดหญ้าค่ะ ไปสน.ปากคลองสานและสน.สมเด็จเจ้าพระยาได้นะคะ แล้วก็สุดทางถนนลาดหญ้า ก็จะเป็นโรงพยาบาลตากสินค่ะ สถานที่สำคัญหลายๆแห่งก็เริ่มจากจุดวงเวียนใหญ่นี้ไปได้นะคะ เช่น ท่าน้ำดินแดงนะคะ แล้วก็ห้างไอคอนสยาม ก็เริ่มจากวงเวียนใหญ่นี้ก็ไปได้ค่ะ ไปง่ายๆเอง เดินมารอบวงเวียนใหญ่แล้วก็ยังไม่ได้เหงื่อเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศก็ดีมากๆเลย ดูต้นเดฟต้นนี้ แล้วก็กล้วยไม้ก็ยังมีดอกสมบูรณ์ดีมากค่ะ นี่คือหัวถนนลาดหญ้านะคะ ก็จะมีร้านหลายๆร้านขายขนมปังอร่อยมากค่ะ ในห้างแพลตฟอร์มก็มีขนมอร่อยๆเยอะเลยนะคะ หันไปมองวงเวียนใหญ่อีกรอบหนึ่ง มองไปฝั่งทางโน้นก็ยังเห็นคนยืนรอคิวอยู่เลยนะคะ เข้าใจว่ามายืนรอคิวเพื่อจะออมเงินออมทองกันค่ะ เดี๋ยวนี้ห้างใหญ่ๆหลายห้างที่มีผู้ใช้บริการน้อยลงก็กลายเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลต่างๆไป สำหรับห้างแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลตากสินนะคะ เดินไปเดินมาก็มาถึงถนนลาดหญ้าเช่นเดิมค่ะ ก็เตรียมตัวที่จะไปขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ ถนนหนทางก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ สามารถเดินได้อย่างสบายค่ะ ไม่มีของขายริมฟุตบาทเหมือนกับบางสถานที่นะคะ อันนี้ก็คือสะพานลอยแรกที่ข้ามไป เป็นสะพานลอยที่ข้ามถนนลาดหญ้าค่ะ และขณะนี้ก็มาเดินอยู่ที่ริมถนนลาดหญ้าแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะไปขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับบ้านค่ะ
อย่าขยับอย่าขยับรถมา
แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่ก็ได้ซื้อสบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอกน้ำมันพืชต่างๆ นำไปใส่รถเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าชั้นล่างนี้จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นร้านท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ด้านล่างจะเป็นศูนย์อาหารค่ะ ช่วงนี้ก็เหมือนว่าจะปิดนะคะ มีชั้นใต้ดิน เป็นศูนย์อาหารซึ่งสมัยก่อนขายดีมาก มีนักศึกษานักเรียนไปทานเยอะมาก ห้างนี้เป็นห้างในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ